จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้พามาดูรายละเอียดของ Giorno สีเทาดำรถคันนั้นก็จะมีชุดแต่งในหลาย ๆ จุดนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูสีแดงนะ คันนี้ก็เป็นชุดแต่งเหมือนกัน เป็นชุดแต่งของ kitaco ซึ่งก็จะได้ชุดแต่งที่แตกต่างจากตัวเทาดำคือเป็นอีกหนึ่งสไตล์กันเลย ซึ่งรายละเอียดของตัวรถของเขาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Giorno Plus เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น Standard Combine Brake แล้วก็รุ่น ABS ก็จะมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นเนาะหกหมื่น กว่าบาท แล้วก็ตัว ABS ก็อยู่ราวๆ เจ็ดหมื่น บาท ส่วนคันที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่น Special Edition ซึ่งเขาก็จะมีอยู่ สาม สีเนาะก็คือสีเทาดำที่ผมได้ทำรีวิว ที่เขาก็จะมีตะแกรงเหล็กข้างหน้า แล้วก็ตะแกรงใส่ของข้างด้านท้ายด้วย ส่วนคันสีขาวเนี่ยก็จะมีชุดแต่งเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูสีแดงที่เป็นชุดแต่งของ kitaco ซึ่งราคาของตัว Special Edition ของคันนี้ก็คือมีราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถามว่าราคาสูงกว่าตัว ABS ทั่วไปไหมก็สูงกว่าอยู่พอสมควร แต่ว่ามันมีของแต่งที่เป็นพิเศษมากๆ ซึ่งผมเชื่อว่าสายมอเตอร์ไซค์หลายๆท่านน่าจะต้องการสิ่งนี้ อย่างแรกก็คือตัวลายนะครับ รถคันนี้นะเป็นสีแดงใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดเราดูทรงของตัวรถเนี่ยมันจะเป็นทรงอิตาลีใช่ไหม ถ้าเป็นรถยุคก่อนนะด้านข้างตัวนี้เขาจะเรียกว่าฝาข้างเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเวลาเราจะซ่อมรถ เราจะต้องเปิดตัวฝาเนี่ยออกมา เขาก็เลยเรียกชื่อว่าฝาข้าง แต่ว่าในรถยุคใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นชุด fairing พลาสติกธรรมดาเนาะ Giorno เขาก็เพิ่มมิติด้านข้างตรงเนี้ย ทำให้เป็นสันเป็นเส้น ก็ดูสวยงามในระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าคันนี้ก็จะเพิ่มสติกเกอร์สีขาวตรงนี้เข้ามา แล้วก็มีคำว่า kitaco Racing Company แล้วก็มีลายธงหมากรุกด้านท้าย รวมถึงตัวภาษาญี่ปุ่นด้วย ซึ่งมันตัดกับสีแดงที่เป็นแดงช้ำๆ แล้วมันดูสวยเป็นอย่างมาก ส่วนสติกเกอร์รุ่นนะครับ ก็คือ Giorno Plus ตัวเนี้ยคำว่า Plus เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็เนื่องจากคันนี้เป็นรุ่นพิเศษใช่ไหม เขาก็เลยมีสติกเกอร์คำว่า Special Edition มาให้ด้วย แล้วก็สติกเกอร์อีกจุดหนึ่งที่ทาง Giorno Plus คันนี้ได้เพิ่มเข้ามาก็คือสติกเกอร์ล้อนะฮะ ซึ่งปกติก็จะเป็นล้อ สิบสอง นิ้วสีดำธรรมดา แต่ว่าคันนี้ก็จะได้สติกเกอร์ เอช ทู ซี เพิ่มเข้ามา ซึ่งมันก็จะเพิ่มมิติให้กับตัวสีแดงของตัวรถเนาะ แล้วก็รถคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวโช้คอัพด้านหลังนะครับ เขาจะได้โช้คอัพที่เป็นโช้คอัพแต่งนะฮะ แล้วก็จะพิมพ์ลายคำว่า kitaco ตรงนี้เพิ่มเข้ามา ซึ่งเป็นโช้คอัพของ Profender นะครับ ซึ่ง Giorno เขาจะใช้เครื่องยนต์ที่เป็นลักษณะคล้ายกันกับของ Lead หนึ่งสองห้า ใช่ไหม แต่ว่าโช้คอัพด้านหลังเนี่ยมันมีขนาดความสูงที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็คือว่าของ Giorno เนี่ยความยาวของตัวโช้คอัพด้านหลัง มันจะยาวกว่าของ Lead หนึ่งสองห้า อยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตร คือถ้าเราเอาโช้คอัพของ Lead มาใส่มันจะดูต่ำ Profender เองเขาก็ทำโช้คอัพหลังให้มันมีออกแบบเฉพาะของ Giorno Plus เลย ซึ่งตัวโช้คอัพด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพแก๊ส แล้วก็สามารถปรับ Spring Preload รวมถึงสามารถปรับ Compression หรือ Tension ได้ด้วย คือพูดง่ายๆว่าตัวโช้คอัพหลังเนี่ยเป็นตัวท็อปมาให้เลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ตัว Edition คันนี้ได้มาก็คือ ตัวท่อไอเสียนะครับที่เป็นท่อแต่งของ kitaco ซึ่งตัวท่อไอเสียเนี่ยปกติถ้าเราพูดถึงท่อแต่งเราก็จะนึกภาพประมาณว่าท่อสูตรท่อซิ่งใช่ไหมแต่ว่าท่อ kitaco คันนี้จะเป็นท่อไอเสียแต่งที่ มีรูปลายท่อที่เล็กนะครับซึ่งมันเป็นท่อแต่งที่สามารถเพิ่ม performance ให้กับตัวรถได้แต่ว่าเสียงเนี่ยไม่เกินค่ามาตรฐานที่ทางกฎหมายบ้านเรากำหนดแน่นอนนะครับส่วนตัวคอท่อก็จะเป็นคอสแตนเลสนะฮะยาวมาจนถึงด้านในตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามองไกลๆเห็นไหมมันก็จะเป็นสแตนเลสสวยนะครับแล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นสปริงดึงนะครับระหว่างตัวคอท่อกับตัวปลายท่อการมีตะขอรั้งไว้แบบนี้ มันก็จะช่วยลดอาการคอท่อขาดจุดนี้ได้นะฮะส่วนตัว fairing ทางด้านขวาก็เหมือนกันกับด้านซ้ายเนาะก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Giorno Plus ข้างบนนี้ก็จะมี Special Edition แล้วก็มีลายสติกเกอร์ Kitaco Racing Company มาให้ส่วนตัววงล้อด้านหลังนั้นก็จะมีลายสติกเกอร์เหมือนกันกับล้อหน้าเนาะก็คือลายสติกเกอร์แต่งของ เอช ทู ซี วงล้อด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วเนาะตัวยางก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบขอบสิบสอง แล้วก็ใน Giorno เนี่ยถึงจะมี ABS ด้านหน้าใช่ไหมแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบดรัมเบรกธรรมดานะฮะ แล้วก็ตัวฝาครอบเครื่องหรือว่าตัวแข้งเครื่องทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะไม่มีชุดคันสตาร์ทเท้าเนาะส่วนตัวกรองอากาศก็จะมีคำว่า อี เอส พี Plus นะฮะก็เป็นเทคโนโลยีใหม่สุดของทาง Honda ส่วนตัวพักเท้าคนซ้อนนั้นก็จะเป็น สไตล์อิตาลีสไตล์นะฮะดีไซน์สวยนะดูตัวจริงแล้วดูไม่ก้องแก๊งนะครับมีความปราณีตแล้วก็ดีไซน์ที่มันเข้ากับยุคสมัยผมชอบนะดีไซน์พักเท้าของคนซ้อนเนี่ยแล้วก็เวลาพับเก็บเข้าไป มันก็จะแนบชิดไปกับตัวรถขาตั้งข้างก็จะมีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานของเครื่องยนต์เนาะถ้าเกิดเราไม่เอาขาตั้งขึ้นเครื่องยนต์ก็จะไม่สตาร์ทติดได้ซึ่งนี่ก็เป็นมาตรฐานของทาง Honda แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบของ Giorno ก็คือว่าจุดเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเขาก็จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับเป็นจุดเดียวกันกับของ Lead หนึ่งสองห้านะ นี่ก็จะเด้งออกมาแล้วซึ่งถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะมีความจุอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ลิตรรถคันนี้มีอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ราวๆห้าสิบสองกิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรเพราะฉะนั้นถัง ห้าจุดสี่ ลิตรเนี่ยก็เดินทางได้ราวๆสองร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งถังได้สบายๆอยู่แล้วนะครับซึ่งนอกจากมันจะทำให้สามารถเติมน้ำมันจากจุดนี้ได้สะดวกแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งมันทำให้ใต้เบาะรถของ Giorno Plus นั้นมีความจุที่ใหญ่มากนะครับ เห็นไหมเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องแชร์พื้นที่ของกล่องเก็บของกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงมีความกว้างอยู่ราวๆคืบครึ่งแล้วก็มีความยาวอยู่ราวๆสามคืบได้แล้วก็ลึกด้วยนะฮะลึกมากเลยส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดเติมน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็เครื่องมือก็มีบล็อกหัวเทียนนะฮะแล้วก็มีไขควงตรงนี้จุดนี้ก็จะเป็นจุดใส่เอกสารของตัวรถก็คือไม่ต้องเอาลงมาปนกับข้าวของที่อยู่ภายในตัวกล่องจุดนี้ขอชื่นชมเลยนะคือกล่องเก็บของใต้เบาะเนี่ยมันใหญ่มากๆเลย ส่วนตัวเบาะนั้นก็จะมีความกว้างอยู่ราวๆสองคืบนะครับสำหรับคนขับ แล้วก็มีความยาวทั้งหมดเลยนะ ก็อยู่ประมาณสี่คืบได้นะครับ ส่วนเบาะคนซ้อนนั้นก็มีความนุ่มนิ่มระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่ผมชอบรถคันนี้มากก็คือว่าตัวเบาะคนขับกับคนซ้อนนั้นมันอยู่ในระดับแตกต่างกันน้อยมาก คือถ้านั่งแบบนี้นะมันจะทำให้เรานั่งสบายนะครับ ส่วนตัวความสูงเบาะนั้นก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรเท่านั้นนะครับ มาตรฐานของคนเอเชียของคนไทยเราขี่ได้สบายๆแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบของพื้นพักเท้าแบบนี้นะก็คือมันทำให้เราสามารถขึ้นลงรถได้ง่ายนะครับ ใครที่เป็นสุภาพสตรีที่ต้องใส่กระโปรง หรือแม้แต่น้องๆนักเรียนนักศึกษา ก็จะสามารถใช้รถ Giorno Plus ได้สะดวก หรือแม้แต่ตัวผมเองนะครับที่เป็นผู้ชายเนี่ย ถ้ามันมีพื้นพักเท้าเรียบแบบนี้ผมก็ชอบนะ แล้วก็นอกจากนั้นยังสามารถบรรทุกของ หรือแม้แต่บรรทุกสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่เด็กเล็กลูกหลานของเรานะให้ยืนบริเวณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าก็ขี่ภายในหมู่บ้านเนาะ หรือว่าขี่ไปไร่ไปสวนก็ไม่แนะนำให้ออกถนนใหญ่นะ ส่วนบางคนอาจจะกังวลใช่ไหมว่าถ้าเกิดเอาถังน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ตรงนี้แล้ว มันจะทำให้ตัวท้องเนี่ย หรือว่า ground clearance เนี่ยมันต่ำ แต่ว่า Giorno Plus เนี่ยไม่ได้ต่ำขนาดนั้นนะครับ ความสูงของตัวพื้นจะมีความสูงอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ก็เป็นความสูงมาตรฐานของรถสกูตเตอร์ทั่วไป ก็ไม่ได้ต่ำมากอะไร ส่วนตัววงล้อด้านหน้านั้นก็จะเป็นวงล้อไซส์ สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวยางก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง ตัวดีไซน์ล้อแม็กก็จะเป็น อิตาลีสไตล์นะฮะ สวยนะครับ ส่วนตัวโช้คอัพด้านหน้านั้นก็จะเป็น telescopic แต่ว่าแกนโช้คจะเป็นไซส์ สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะ เป็นไซส์เดียวกันกับของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบของ Giorno Plus ก็คือว่าตัวจุกเติมลมของเขานะเขาจะเป็นหัวหัก เก้าสิบ องศาแบบนี้ ซึ่งมันทำให้เราสามารถเติมลมได้ง่าย ส่วนจานดิสเบรกหน้านั้น เนื่องจากคันนี้เป็นรถ รุ่น เอ บี เอส ใช่ไหม เขาก็จะได้จานดิสเบรกใหญ่นะ เป็นไซส์ สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตร แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ด้านหน้าตรงนี้ ส่วนตัวปั๊มก็จะเป็นปั๊ม Nissin ขนาด สอง ลูกสูบ ซึ่งเป็นปั๊มที่ทาง Honda เลือกใช้กับรถหลายๆรุ่นอยู่เหมือนกัน ก็เป็นขนาดที่ไว้ใจได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น Combined Brake เนี่ย ตัวจานดิสหน้าจะมีขนาดที่เล็กลงมานะ จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตร ส่วนในเรื่องของดีไซน์ด้านหน้านั้นก็เป็น Honda สไตล์อิตาลีนะครับ ซึ่งทาง Honda เองก็ได้เลือกโมเดลของ Giorno เนี่ยมาทำ แต่ว่าอยู่ในรถ ห้าสิบ ซีซี นะ อยู่ในรถป๊อปที่จำหน่ายอยู่ในญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทาง Honda ได้จับ Giorno นะ มาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นสไตล์ที่ดูดีแล้วก็ดูลงตัวเป็นอย่างมากนะ เขาก็จะใส่ชุดโครเมียมเข้ามานะครับ อย่างตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เนาะ เขาก็จะใส่ชุดครอบโครเมียมเข้ามาด้วย รวมถึงตัวโลโก้ด้านหน้าเนี่ย ตัวคำว่า Honda ที่เป็นโลโก้สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย เขาก็จะมีชุดโครเมียมครอบโลโก้ด้วย แล้วก็คันนี้เป็นรุ่นพิเศษก็จะได้ลายสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ คือรุ่น เอ บี เอส สีแดงธรรมดาจะไม่มี สติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็คันนี้จะแตกต่างจากคันสีเทาดำก็คือเขาไม่มีตะแกรงใส่ของด้านหน้านะ แต่ผมก็มองว่ามันดูสวยดีนะ มันดู clean clean ดูโล่งๆดีนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะติดอยู่ตำแหน่งข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็ดูแปลกตาดีเหมือนกันนะ แต่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะเป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะครับ ส่วนตัวหน้ากากตรงแฮนด์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ สีแดงมันสวยงามนะ แล้วก็หน้ากากด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงด้วยเช่นกัน ส่วนตัวเรือนไมล์นั้นก็จะเป็นตัวครอบเรือนไมล์ที่เป็นสีเทา แต่ว่าตัวเรือนไมล์นั้นขอตำหนินิดนึงนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างของตัวรถเนี่ยดีไซน์มาสวยแล้ว แต่ว่าตัวเรือนไมล์เนี่ยเขากลับเลือกเอาเรือนไมล์ที่มันดูขัดใจเพื่อน ๆ สาย modern classic นิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะ มันควรจะเป็นเข็มความเร็วใช่ไหม แล้วก็มีจอแสดงผลที่เป็นจอดิจิตอลมันจะดูสวยกว่าเนาะ แต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนั้น ตัวเรือนไมล์แบบนี้กลับบอกรายละเอียดของฟังก์ชันการใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยนะ ก็จะบอกสถานะต่างๆของตัวรถได้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิง วัดความเร็ว เวลา trip A trip B รวมถึงอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นแถบแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะก็จะมีอัตราการบริโภคอยู่ราวๆห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรใช่ไหมแถบมันก็จะอยู่ตรงกลางๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราขี่บิดหนักเราซัดบ่อย แถบมันก็จะเลื่อนมาทางด้านฝั่งซ้าย แต่ถ้าเกิดเราขี่เนิบๆชิวๆหกสิบเจ็ดสิบ แถบแสดงอัตราการบริโภคน้ำมันมันก็จะขยับมาทางด้านฝั่งขวา ส่วนฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะฮะ อย่างไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายและขวาแต่ประกับทางด้านขวามือก็จะมี idling stop แล้วก็ปุ่มสตาร์ทมือ ส่วนตัวปั๊มเบรกด้านบนนั้นของ Giorno Plus ก็จะใช้ปั๊มเบรกของ Nissin นะครับ นี่ก็จะหลบอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Combine Brake ก็จะมีกลไกการทำงานอีกแบบหนึ่ง ส่วนตัวก้านเบรกหลังนะครับ ก็จะมี parking brake มาให้ด้วย ซึ่งการทำงานก็คือกำเบรกหลังไว้แบบนี้ แล้วก็นิ้วไปเกี่ยวตัวล็อกมา ก็จะล็อกได้แล้วนะครับ ส่วนตัวเก๊ะเก็บของทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ ของ Giorno Plus เนี่ยมันจะแตกต่างจากรถรุ่นทั่วไปนะครับ ก็คือ ช่องเก็บของของเขาเนี่ยเขาจะมีสองช่องนะครับ ก็คือช่องตรงนี้กับช่องด้านในนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะใส่โทรศัพท์มือถือ อย่างมือถือของผมเองเป็นมือถือซัมซุงขนาดมาตรฐานเนาะ ก็ต้องใส่ด้านนอกแบบนี้นะ แล้วก็ปิดเข้าไป ซึ่งมันจะเป็นกล่องเก็บของคล้ายๆกับลิ้นชักมากกว่านะครับ แล้วก็มีจุดชาร์จไฟหลบอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี เอ นะฮะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่ มันจะดูมืดๆนิดนึงนะ ซึ่งเวลาเราจะปิดเก๊ะก็แปลกๆนิดนึงนะครับ ส่วนตัวกระจกมองหลังนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์รีๆแบบนี้นะ แล้วก็คันนี้เป็นสีแดงใช่ไหม เขาก็จะได้ชิ้นกระจกที่เป็นสีแดงเหมือนกัน เป็นสีเดียวกันกับของตัวรถนะฮะ ก็หลายๆคนก็ตำหนิเหมือนกันนะ ว่าดีไซน์ไฟหน้ากลมแล้ว ควรจะทำตัวกระจกมองหลังที่เป็นวงกลมเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงๆนะกระจกที่เป็น บานรีๆแบบนี้นะ มันใช้งานได้ดีกว่ากระจกวงกลมนะครับ ก็คือว่าตรงปลายของกระจกเนี่ยมันจะเอียงๆออกมาข้างนอกทำให้เราสามารถมองเห็นมุมได้เพิ่มมากกว่าตัวกระจกกลมธรรมดา แต่ว่าใครไม่ชอบก็สามารถไปใส่กระจกแต่งที่เป็นกระจกกลมของ Super Cub เพิ่มได้นะครับ ส่วนดีไซน์ด้านท้ายนั้น Giorno Plus ก็จะเป็น ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านท้ายก็จะเป็นดีไซน์ท้ายต่ำลงมาแบบนี้ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นหลอดไส้เหมือนกันกับทางด้านหน้านะครับ แล้วก็เหมือนดีไซน์ไฟหน้านะครับ ก็คือเขาก็จะมีขอบโครเมียมใส่เข้ามา ก็ดูสวยดีนะครับ แล้วก็ตัวกันตกด้านท้ายก็จะเป็นโลหะนะครับ แข็งแรงนะ แล้วก็ขนาดใหญ่มากด้วย ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นั้นก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus นะครับ แล้วก็ ซี ซี จริงของ Giorno Plus ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ซี ซี นะครับ ฝาสูบก็จะเป็นแบบ Single Overhead Camshaft แต่ว่าเป็น สี่ วาล์วนะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนระยะชักอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร ส่งกำลังแบบสายพาน ซี วี ที แล้วก็คันนี้เป็นเทคโนโลยี อี เอส พี Plus เนี่ยเขาก็จะได้ตัว Piston Oil Jet ที่เป็นตัวฉีดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปยังใต้ลูกสูบ เพื่อช่วยหล่อลื่นลดความร้อน แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องยนต์ด้วย ถ้าเกิดเราสังเกตตัวสเปคเครื่องยนต์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหม แค่เขาทำตัวลูกสูบให้มีขนาดเล็กลงเฉยๆ ชุดเสื้อสูบฝาสูบเนี่ยมันจะเป็นชุดเดียวกันกับของ Lead หนึ่งสองห้า นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปอัพ ซี ซี ก็สามารถไปใส่ชุดแต่งเพิ่มได้ ซึ่งนี่ก็คือข้อดีของเครื่องบล็อกใหม่ของ Honda นะครับ ซึ่งของแต่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ได้ชื่อว่า Honda ของแต่งนี่มีมากมายอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจรถคันนี้นะครับ ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อกับเบอร์โทรที่ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เกิดใครอยากจะได้รถที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่าย แล้วก็มีความเป็น Honda แต่ทรงอิตาลี ผมแนะนำคันนี้เลย ในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ